ครับ ก็ ส่งงานเรียบร้อยนะฮะ Vios นะครับ รถ Vios นะครับ หลังซ่อมแอร์ เข้าซ่อมเปลี่ยนอะไหล่ตอนเลขไมล์ สองแสนสี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับ งานเสร็จเรียบร้อยตอน สี่โมงห้าสิบสาม นาที เปลี่ยนลูกปืนมูเล่คอมแอร์นะครับ แล้วก็ปาดหน้าเจียจานให้ใหม่ ถ่ายน้ำมันคอมเพรสเซอร์ให้นะฮะ ยืดอายุการใช้งานคอมแอร์นะฮะ ป้องกัน ลูกปืนร้อนหน้าคลัตช์ไหม้นะฮะ เป่า หน้าหม้อน้ำให้ล้างแผงหน้าหม้อน้ำให้เรียบร้อยนะฮะ อ่า ล้างให้ด้วยนะ เป่าให้ด้วย ล้างให้ด้วย พัดลมทำงาน speed หนึ่ง
อันนี้ speed หนึ่งนะ
ครับ speed หนึ่งยังไม่ถึง น้ำยาแอร์เต็มระบบ เปลี่ยนสวิตช์ pressure ใหม่หนึ่งตัวนะฮะ เช็คค่าการทำงานพัดลม speed สองนะครับ โอเคนะ อ่า นะครับ อ่า เป็นไปตามนั้นนะครับ
จี๊ดเลยนะนี่นะ
โอเค ความร้อนลดลงชัดเจน ความเย็นในรถตอนนี้ได้อยู่ สิบสองจุดสาม นะฮะ สิบสองจุดสาม สิบเอ็ดจุดสอง นะฮะ พัดลม speed แรงสุดนะ พัดลม speed แรงสุดนะ ห้าโมงเย็นนะฮะห้าโมงเย็น สิบองศา เปิด
ข้างนอกสี่สาม
อ่า เราลดได้ เนี่ย เดี๋ยวลองนั่งฝั่งนู้นก็ได้ครับเดี๋ยวลองดูแป๊บ เรา ลดพัดลมลงมา speed สองเหมือนใช้งานปกตินะฮะ นะใช้งานปกติ คอมไม่ทำงานเสียงเครื่องยนต์ปกติเงียบ
อืม อืม
นะฮะอ่า สั่งคอมทำงาน มีเสียง มีเสียงนะมีเสียงดัง แทรกขึ้นมาแล้วนะ คอมหยุดเงียบ นะอันนี้เสียงเครื่องยนต์ปกตินะอ่า คอมทำงาน อันนี้คือเสียง เสียงของคอมแอร์ ชัดเจน ตาแก้วมันก็เป็นฟองนิดๆมันไม่ได้เป็นแบบขาวนะ
อย่างนี้ถือว่ายังไง
ก็มันพองไปไงมันพองไปอ่ามันพองนะ
น้ำยาน้อยไป
อ่า เปิดพัดลม speed สามเร่งน้ำยาแอร์สุดนะความเย็นในรถทำได้แค่สิบหก สิบเจ็ดองศา อุณหภูมิรอบรถวันนี้ก็สามสิบสองนะฮะสามสิบสอง เดี๋ยวชาร์จน้ำยาเพิ่มดู ถ้าชาร์จน้ำยาเพิ่มอุณหภูมิลง นะ จะได้สังเกตว่าพัดลม speed สองทำงานปกติไหมนะฮะ อ่า อ่าเติมน้ำยาดูสักหนึ่งขีดครับเติมสักหนึ่งขีด สิบหกอยู่นะตอนนี้สิบหก อ่าเติมน้ำยาสักหนึ่งขีดก็มาดูแล้วว่า ความร้อน อันนี้พัดลมยังเป็น speed หนึ่งอยู่นะ speed หนึ่งอยู่ เดี๋ยวเราต้องดูก่อนว่ามันทำงานไหม speed สองปกติมันก็จ่ายประมาณ อ่า ลงมาสิบห้านะ
อืม สิบสี่
สิบสี่
ผมมีดีมคุรุอยู่สองคันสำคัญ
เก็บไว้เลยนะฮะอ่า
แล้วก็ซี เจ็ดสิบ คันหนึ่ง ต้องข้ามทางรถไฟใช่ไหม
ครับ รถใช้งานมา สองแสนสี่หมื่นแปดร้อยสามสิบเจ็ด กิโล
ยังนึกว่าสามหมื่นสี่หมื่นแล้วเนี่ย
เก็บประวัติไว้ก่อนครับ จะได้รู้ว่าเออมาทำอะไรแล้วก็
ชุดหน้าคลัตช์ของ Vios นะคะ เดี๋ยว จะไปปาดหน้าเปลี่ยนลูกปืนให้นะคะ
ตัวชุดหน้าคลัตช์ของ Toyota Vios นะคะ หลังจากไปปาดหน้าแปลนเนี่ยค่ะ ปาดหน้าแปลน เปลี่ยนลูกปืน เปลี่ยนลูกปืนตัวข้างในนะคะ เรียบร้อย เดี๋ยวจะให้ช่างได้ประกอบค่ะ
ชุดอะไรที่เปลี่ยนในงานซ่อมครั้งนี้นะครับ
อืมอืม ผมเอาไอ้นั่นไปสวิตช์
ก็ ฮะ
จะไปให้พวกพวกเขาดูว่าเนี่ยต้องเปลี่ยนนะเว้ยตัว
ครับ ครับ ก็มีกรองแอร์นะฮะ
อืม
ตัวลูกปืน ไส้กรอง layer แล้วก็ O-ring
อ่า
ที่คอมกับที่แผงนะแล้วก็ล้างระบบภายในแผงให้นะ
อ่า อ่า